เอาล่ะไปดูภาพของเครื่องบิน Airbus A340 ของกองทัพอากาศนะครับตอนนี้เดินทางออกมาจากที่อิสราเอลเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่บนน่านฟ้า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเครื่องบินลำนี้จะมาลงที่ดอนเมืองตอนเช้าวันรุ่งขึ้นของพรุ่งนี้ 4:40 น.วันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับภารกิจที่เกี่ยวข้องก็คือนำคนไทยเราเนี่ยแหละครับเดินทางกลับมาอีก137 คนนะครับ
ขณะที่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าทางกระทรวงการต่างประเทศล่าสุดได้ประสานงานให้กองทัพอากาศเข้าช่วยเหลือในการรับผู้อพยพแรงงานชาวไทยในอิสราเอลกลับประเทศซึ่งในเที่ยวบินนี้จะมีคนไทยเดินทางกลับมาเนี่ยประมาณ100
ก่อนเนี่ยมันบินอ้อมประเทศอันนี้ก็ถือว่าใช้เวลายาวนานขึ้นนะครับแต่เรื่องน้ำมันท่านผู้บัญชาการทหารอากาศบอกว่าไม่ต้องห่วงครับมีสำรองไว้อย่างแน่นอนและเดี๋ยวจะวางแผนการบินต่อเนื่องรวมทั้งหมด6เที่ยวบินไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เพื่อช่วยเหลือคนไทยอย่างเต็มขีดความสามารถครับ
ค่ะ